ไอแอม แองเกลอร์ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ ไอแอม แองเกลอร์ พาทุกคนนะครับ เดินทางไปตกปลาที่ ภูกระแต นี่เป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ นี่ครับบรรยากาศท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะปักหมุดในคำอธิบายนะครับ นี่สวยๆเลย มันก็จะมีนี่ครับเป็นกระท่อมนะครับ ให้เรานั่งพักผ่อนได้ ชาวบ้านทำไว้นะครับตอนนี้ ก็สามารถ สั่งอาหารเครื่องดื่มกับชาวบ้านนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านไปอีกด้วย บรรยากาศดีครับ ลมเย็นๆเลย นี่ครับอุปกรณ์ที่เตรียมมาในวันนี้ ก็จะเป็นชุดเหยื่อปลอมนะครับ ไปตกปลากันเลยครับผม
เฮ้ย ยังเลยนั่น ปลาเก๋า
ปลาเก๋า โอ้ยนักตึงวันนึง
ปลาเก๋าหิน
ไล่ลงไทยเลย
ก็หลังจากที่ผมตกอยู่พักใหญ่นะครับ เงียบกริบเลย ไม่มีปลาเข้ามาชาร์จเหยื่อเลย ก็ถ้าจะไปพักผ่อนนะครับ ก็พาครอบครัวไปได้ เราเองก็ตกปลาได้ด้วย เกาะภูกระแตนะครับ ตั้งอยู่ในเขื่อนสิรินธร สามารถมาได้ช่วงฤดูแล้งนะครับ มันถึงจะข้ามมาเกาะภูกระแตได้ ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะต้องนั่งเรือเข้าไปนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นสูง คลิปนี้ครับผลประกอบการเป็นศูนย์นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าพาครอบครัวมาพักผ่อน ไว้คลิปหน้า ไอแอม แองเกลอร์ จะพาไปไหนอีก ขอให้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเด้อ